ในเมืองเดลีประเทศอินเดีย ณ บริเวณของกลุ่มโบราณสถาน Qutub Minar มีวัตถุโบราณชิ้นหนึ่งที่ไม่ได้เพียงเป็นเสาแต่เป็นปริศนาทางวิทยาศาสตร์ที่ท้าทายความรู้ยุคปัจจุบันของเรา เสาเหล็กมหึมาต้นนี้หนักกว่า 6 ตัน ตั้งตระหง่านอยู่กลางแจ้งมาแล้วกว่า 1,600 ปี ตลอด 4 ศตวรรษที่ผ่านมา เสาต้องเผชิญกับความโหดร้ายของธรรมชาติ ทั้งความร้อนจัด ความชื้นสูง และฝนตามฤดูกาลที่รุนแรงของอนุทวีปอินเดีย เหล็กธรรมดาเมื่อสัมผัสกับความชื้นและออกซิเจน จะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการกัดกร่อน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อสนิม ซึ่งคือเหล็กออกไซด์ที่ไม่มีโครงสร้างที่มั่นคง มันจะผุพัง สลายตัว กลายเป็นผงสีแดงในเวลาไม่กี่ทศวรรษ แต่นี่ เสาต้นนี้ เสาเหล็กแห่งเดลี มีผิวที่เรียบเนียนผิดปกติ แทบไม่มีร่องรอยการผุกร่อนอย่างรุนแรงเลย มันยังคงแข็งแกร่งเหมือนวันที่สร้างเสร็จเมื่อศตวรรษที่ 4 คำถามที่นักวิทยาศาสตร์และนักประวัติศาสตร์ทั่วโลกต้องเผชิญคือ เป็นไปได้อย่างไรที่เสาเหล็กบริสุทธิ์ขนาดมหึมาต้นนี้ จะไม่ขึ้นสนิมตลอดช่วงเวลาอันยาวนานเช่นนี้ ทั้งที่ควรจะถูกทำลายไปนานแล้ว เมื่อหลักฐานทั้งประวัติศาสตร์และวิทยาศาสตร์ในเบื้องต้น ไม่สามารถอธิบายปรากฏการณ์ที่ขัดแย้งกับหลักการพื้นฐานทางเคมีได้ นักทฤษฎีสมคบคิดจึงเริ่มกล่าวอย่างหนักแน่นว่า นี่คือหลักฐานที่ไม่อาจปฏิเสธได้ของเทคโนโลยีจากนอกโลก หรือวัตถุลึกลับที่ทิ้งไว้โดยอารยธรรมที่สูงส่งกว่า ซึ่งมนุษย์ในศตวรรษที่ 4 ไม่น่าจะมีศักยภาพที่จะสร้างได้เอง หรือว่านี่คือคำตอบที่น่าทึ่งและน่าภาคภูมิใจยิ่งกว่านั้น นี่คือสุดยอดงานช่าง และการเล่นแร่แปรธาตุทางโลหะวิทยาอันซับซ้อน ที่เป็นผลลัพธ์ของภูมิปัญญาที่สั่งสมมายาวนาน ของอารยธรรมอินเดียโบราณ ที่ก้าวล้ำเกินกว่าที่เราเคยประเมินไว้หรือ เรากำลังจะเจาะลึกความลับที่ซ่อนอยู่ในเสาต้นนี้อย่างละเอียด เป้าหมายของเราคือการสืบสวนหาความจริงทางโลหะวิทยาอย่างเป็นระบบ แกะรอยกระบวนการสร้าง และเปิดโปงสูตรลับทางเคมีที่ถูกซ่อนไว้ในเนื้อเหล็กกว่าพันปี เตรียมพบกับการสืบสวนที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อประวัติศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภูมิปัญญาโบราณอย่างสิ้นเชิง ความจริงไม่ได้อยู่บนฟากฟ้า แต่อยู่ภายใต้ผิวเหล็กที่แข็งแกร่งนี้ เราจะพาคุณไปทำความเข้าใจกับเคมีที่ไม่ธรรมดาของมัน เสาเหล็กแห่งเดลี มีบันทึกว่าสร้างขึ้นประมาณปีคริสต์ศักราช 400 ยุคทองของจักรวรรดิคุปตะ นี่คือช่วงเวลาที่อินเดียรุ่งเรืองที่สุดในทุกด้าน เป็นยุคที่นักปราชญ์อย่างอารยพตะ คิดค้นแนวคิดเรื่องศูนย์ และพัฒนาตรีโกณมิติ การก้าวหน้าทางคณิตศาสตร์ และดาราศาสตร์ ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างโดดเดี่ยว แต่สะท้อนถึงการลงทุนอย่างมหาศาลในด้านวิทยาศาสตร์ประยุกต์ และงานช่างฝีมือชั้นสูง จารึกบนเสาระบุชัดเจนว่า เสาแห่งชัยชนะนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อถวายแด่พระวิษณุ และเพื่อเฉลิมฉลองวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของกษัตริย์ที่ชื่อว่าจันทรา ซึ่งก็คือพระเจ้าจันทรคุปต์ที่สองที่ยิ่งใหญ่
ขนาดคือความท้าทายแรกที่นักวิจัยต้องเผชิญ เสาสูงถึง 7.2 เมตร มีเส้นผ่าศูนย์กลางที่ฐานประมาณ 40 เซนติเมตร และมีน้ำหนักรวมกว่า 6,000 กิโลกรัม นี่คือปริมาณเหล็กที่มหาศาลมากสำหรับยุคนั้น การหล่อเหล็กชิ้นเดียวขนาดมหึมาเช่นนี้ เป็นไปไม่ได้ทางเทคนิคและวิศวกรรมในยุคนั้น นักวิทยาศาสตร์จึงยืนยันอย่างหนักแน่นว่า เสาไม่ได้ถูกหล่อเป็นชิ้นเดียว แต่มันถูกสร้างผ่านเทคนิคโบราณที่ต้องใช้ความพยายามอย่างสูง ที่เรียกว่าการเชื่อมด้วยการตี ช่างตีเหล็กโบราณต้องเอาเหล็กบริสุทธิ์ก้อนเล็กๆ หรือที่เรียกว่าบลูม มาให้ความร้อนในเตาถ่านที่อุณหภูมิสูงกว่า 1,100 องศาเซลเซียสอย่างต่อเนื่อง เมื่อเหล็กแดงได้ที่และอ่อนตัวจนถึงจุดหลอมรวม ต้องใช้แรงงานคนจำนวนมาก และค้อนขนาดใหญ่ ตีเหล็กแต่ละก้อนให้รวมเป็นเนื้อเดียวกัน กระบวนการนี้ต้องทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นเวลาหลายเดือนติดต่อกัน โดยต้องรักษาอุณหภูมิที่เหมาะสมไว้ตลอดเวลา คาดการณ์กันว่าต้องใช้คนงานผู้เชี่ยวชาญด้านการตีเหล็กหลายร้อยคนทำงานร่วมกันเป็นทีม ที่มีการประสานงานอย่างสมบูรณ์แบบ ในสภาพความร้อนที่แผดเผา ความแม่นยำทางเทคนิคนี้เหนือกว่าความสามารถของช่างเหล็กในยุคสมัยเดียวกันของโลกตะวันตกมาก เหล็กที่ได้บริสุทธิ์กว่า 98%แทบจะเป็นเหล็กบริสุทธิ์ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรู้ในการถลุงแร่เหล็กจากสินแร่ ระดับสูงของช่างอินเดียในเวลานั้น พวกเขารู้จักวิธีการดึงโลหะบริสุทธิ์ออกจากแร่อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้เตาถลุงที่เรียกว่าบลูเมอรี่ แต่ความบริสุทธิ์ของเหล็กกลับกลายเป็นปริศนาที่สองที่สร้างความขัดแย้งทางเคมี เพราะในทางโลหะวิทยาเหล็กบริสุทธิ์ยิ่งควรขึ้นสนิมได้ง่ายกว่าเหล็กกล้าผสมที่ใช้ในปัจจุบันเสียอีก กลไกการเกิดสนิมเป็นกระบวนการทางเคมีไฟฟ้าที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เหล็กทำปฏิกิริยาทางเคมีไฟฟ้ากับออกซิเจนที่ละลายในน้ำเกิดเป็นสนิมสีแดง ซึ่งเป็นเหล็กออกไซด์ แต่ที่เสาเหล็กเดลี ปฏิกิริยาการเกิดสนิมรุนแรงกลับหยุดชะงักอย่างลึกลับ การกัดกร่อนไม่สามารถกินเข้าไปในแกนกลางของเสาได้เลยคำถามจึงกลับมาอีกครั้ง ปฏิกิริยาทางธรรมชาตินี้ถูกขัดขวางได้อย่างไร และด้วยสารอะไรที่มนุษย์โบราณใส่เข้าไป ความลับที่แท้จริงจึงถูกเปิดเผยโดยการวิเคราะห์ทางเคมีสมัยใหม่ ภายใต้พื้นผิวที่ดูเหมือนปกติ ทีมวิจัยจากสถาบันเทคโนโลยีแห่งอินเดีย IIT กานปู พบว่ามีเกราะป้องกันบางเฉียบซ่อนอยู่ และเกราะนี้ไม่ได้มาจากดาวดวงไหน แต่มันมาจากองค์ประกอบทางเคมีที่ถูกใส่เข้าไป
ไปอย่างจงใจ
นั่นคือการคงไว้ซึ่งสิ่งเจือปนที่ถูกมองข้าม การทดสอบพบปริมาณฟอสฟอรัสที่สูงผิดปกติในเนื้อเหล็ก ปริมาณฟอสฟอรัสที่ตรวจพบสูงกว่าเหล็กกล้าคาร์บอนต่ำสมัยใหม่ถึง 10 เท่า นักวิจัยสรุปทันที ฟอสฟอรัสที่หลงเหลืออยู่ในเนื้อเหล็กนี่แหละ คือตัวแปรสำคัญที่ทำให้เสานี้อยู่ยงคงกระพัน ฟอสฟอรัสที่ถูกทิ้งไว้ในเนื้อเหล็กนี้คือจิ๊กซอว์ตัวสำคัญที่นำไปสู่คำตอบของปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเสาเหล็ก
แห่งเดลี
กลไกทางวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่งเป็นดังนี้ เมื่อเสาเหล็กโดนความชื้นจากฝนหรือหมอก ฟอสฟอรัสที่ละลายอยู่ในผิวเหล็ก จะถูกเร่งให้มาทำปฏิกิริยาที่ผิวหน้าอย่างรวดเร็ว เกิดเป็นชั้นบางเฉียบที่เรียกว่า Misawite หรือเหล็กไฮโดรเจนฟอสเฟต ชั้นฟิล์มนี้บางเฉียบน้อยกว่า1ส่วน20มิลลิเมตร แต่มันคือสนิมดีที่ก่อตัวอย่างหนาแน่น สร้างเกราะป้องกันอากาศและความชื้น ไม่ให้ซึมเข้าไปกัดกินแกนกลางได้อีก นี่คือความอัจฉริยะที่เกิดจากสูตรการถลุงแร่ที่แตกต่างจากปัจจุบัน ช่างโบราณไม่ได้ใช้หินปูนในการถลุงทำให้ฟอสฟอรัสที่ปนอยู่ในแร่ยังคงอยู่ในเนื้อเหล็ก ในโลหะวิทยาสมัยใหม่ เราพยายามกำจัดฟอสฟอรัสเพราะมันเป็นตัวร้ายที่ทำให้เหล็กเปราะ เมื่อมีปริมาณคาร์บอนสูง แต่ช่างอินเดียใช้เหล็กบริสุทธิ์ซึ่งมีคาร์บอนต่ำมาก การมีฟอสฟอรัสสูงในเหล็กคาร์บอนต่ำจึงไม่ทำให้เปราะอย่างรุนแรง แต่กลับมอบกรอบป้องกันสนิมที่สร้างและฟื้นฟูตัวเองได้ให้พวกเขาแทน นี่คือการเล่นแร่แปรธาตุที่ลงตัวกับสภาพแวดล้อมเฉพาะตัวของเดลี ความแข็งแกร่งทางกลก็ไม่ธรรมดา มีบันทึกกล่าวถึงความพยายามยิงเสานี้ด้วยปืนใหญ่ในศตวรรษที่ 18 แต่ทำได้แค่สร้างรอยบุบ การอยู่รอดของเสานี้พิสูจน์ได้ว่าช่างเหล็กในยุคนั้นมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่เรื่องความต้านทานสนิม แต่รวมถึงความทนทานต่อแรงกระแทกด้วย แต่ความทนทานของเสาก็ถูกคุกคามจากปัจจัยที่คาดไม่ถึง นั่นคือมนุษย์เอง เมื่อความเชื่อทางไสยศาสตร์ที่ว่าการกอดเสาและมือสัมผัสกันจะนำมาซึ่งความโชคดีได้แพร่กระจายออกไปทำให้เกิดการสัมผัสจำนวนมากจากนักแสวงบุญและนักท่องเที่ยว ซึ่งนำมาซึ่งเหงื่อและความมัน สารอินทรีย์เหล่านี้ทำลายชั้นฟิล์ม Misawite ที่ป้องกันตามธรรมชาติ รัฐบาลอินเดียจึงต้องตัดสินใจสร้างรั้วกั้นรอบเสาในปี 1997 เพื่อปกป้องชั้นผิวประวัติศาสตร์นี้ จากความรักและความศรัทธาที่เกินขอบเขต ซึ่งน่าประหลาดใจที่มนุษย์คือภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดต่อวัตถุที่มนุษย์สร้างขึ้นมา แล้วทฤษฎีนอกโลกล่ะ ในช่วงทศวรรษที่ 1970 เอริก ฟอน ดานิเคน นักเขียนชื่อดังด้านทฤษฎีสมคบคิด ได้ยกให้เสานี้เป็นหนึ่งในหลักฐานชิ้นเอกของยานพาหนะของพระเจ้า อ้างว่ามนุษย์ในยุคโบราณไม่มีทางสร้างวัตถุเหล็กทนสนิมขนาดใหญ่นี้ได้เองอย่างแน่นอน แต่เมื่อความรู้ด้านโลหะวิทยาโบราณของอินเดียถูกเปิดเผย และมีการทดลองทางเคมีที่พิสูจน์ได้จริง วอนดานิเคนก็ถอนคำพูด ยอมรับว่านี่คือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของมนุษย์ โดยเฉพาะช่างตีเหล็กชาวอินเดียโบราณ เสาเหล็กแห่งเดลีจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หรือเทคโนโลยีโดดเดี่ยว หลักฐานอื่นๆ พบว่าช่างเหล็กโบราณของอินเดียมีการใช้คานเหล็กขนาดใหญ่ในโครงสร้างวัดอื่นๆ ทั่วประเทศ เช่นคานเหล็กขนาดมหึมาที่พบในวัดโคนัก และวัดปุรี คานเหล่านี้ก็แสดงคุณสมบัติ
ทนสนิมสูงในสภาพแวดล้อมที่เปียกชื้นเช่นกัน
นี่คือเทคโนโลยีแห่งชาติที่ได้รับการพัฒนาและส่งต่อกันมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ของขวัญจากต่างดาว
นักโลหะวิทยาในปัจจุบันพยายามทำเสาเหล็กนี้ซ้ำ
แต่กลับพบความท้าทายใหม่ที่ยากจะเลียนแบบ เพราะการสร้างเหล็กที่มีฟอสฟอรัสสูงในปริมาณ 0.25%เพื่อให้ได้ชั้นป้องกัน Misawite ทำให้เหล็กเปราะเกินไปสำหรับการใช้งานโครงสร้างสมัยใหม่ ที่ต้องรับน้ำหนักหรือแรงเค้นอื่น ๆ ด้วย โดยเทคโนโลยีการถลุงสมัยใหม่ มันยากที่จะควบคุมฟอสฟอรัสให้อยู่ในปริมาณที่ให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด โดยไม่ทำให้เหล็กเสียหาย ช่างเหล็กโบราณของอินเดียไม่ได้แค่สร้างอนุสาวรีย์ พวกเขากำลังส่งต่อความรู้ทางเคมีฟิสิกส์เชิงลึก ผ่านกระบวนการที่พวกเขาอาจไม่เข้าใจด้วยสมการที่ซับซ้อนแบบวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ แต่มันคือความรู้จากการสังเกตและการปฏิบัติที่ถ่ายทอดผ่านงานฝีมือ ซึ่งมีค่าเทียบเท่ากับห้องแลบสมัยใหม่ และได้ผลลัพธ์ที่ยั่งยืนกว่ามาก
ความจริงที่น่าทึ่งที่สุดและเป็นข้อสรุปทางวิทยาศาสตร์คือ เสาเหล็กต้นนี้เคยขึ้นสนิมอย่างแน่นอน แต่การเกิดสนิมในระดับแรกเริ่มนั้น กลับกลายเป็นกลไกการป้องกันตัวเองที่สมบูรณ์แบบ มันคือปรากฏการณ์ทางเคมีไฟฟ้าที่ซับซ้อน ภายใต้เงื่อนไข 2 ประการที่สมบูรณ์แบบ ปริมาณฟอสฟอรัสสูงในเนื้อเหล็กที่ทิ้งไว้โดยเจตนา และวัฏจักรความแห้งเปียกของสภาพอากาศในเดลี ที่เอื้อต่อการสร้างเกราะ Misawite อย่างต่อเนื่อง นี่คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างเทคโนโลยีและสภาพแวดล้อม บทสรุปของการสืบสวนทางวิทยาศาสตร์นี้ ชัดเจนและทรงพลังคือ เสาเหล็ก
แห่งเดลี
ไม่ได้ถูกสร้างด้วยเทคโนโลยีจากนอกโลก แต่มันคือหลักฐานที่แข็งแกร่งที่สุดของความรู้เชิงปฏิบัติที่ล้ำลึก และเป็นระบบของช่างโลหะอินเดียโบราณอย่างแท้จริง พวกเขาได้ก้าวล้ำหน้าความเข้าใจโลหะวิทยาของโลกตะวันตกกว่า 1,000 ปี ด้วยความเข้าใจอันชาญฉลาดในการเลือกแร่ และการปรับกระบวนการถลุง เพื่อให้ได้คุณสมบัติที่พิเศษที่ท้าทายกาลเวลา มันคือชัยชนะของภูมิปัญญามนุษย์ เหนือปริศนาธรรมชาติ มันสอนเราว่าความก้าวหน้าไม่ได้มาในรูปแบบเดียวเสมอไป บางครั้งเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าที่สุดก็ถูกซ่อนอยู่ในวิธีการที่เรียบง่ายที่สุด มีเพียงการทดลองและการปรับปรุงแก้ไขนับพันครั้ง และการถ่ายทอดจากช่างสู่ช่างผ่านการลงมือปฏิบัติจริง เสาเหล็ก
แห่งเดลี
จึงไม่ใช่แค่เสาที่ไม่ขึ้นสนิม แต่มันคือสัญลักษณ์ของความยั่งยืนที่เกิดจากความตั้งใจ และความเข้าใจธรรมชาติของวัสดุอย่างลึกซึ้ง มันท้าทายให้เราตั้งคำถาม ยังมีเทคโนโลยีโบราณอีกกี่อย่างที่ซ่อนอยู่ และรอให้เราถอดรหัสและทำความเข้าใจ ก่อนที่เราจะสรุปว่าทุกความลึกลับที่ไม่อาจแก้ไขได้ ต้องมาจากดาวดวงอื่น คุณคิดว่าช่างโบราณรู้ถึงความลับทางเคมีของฟอสฟอรัสหรือไม่ หรือเป็นเพียงผลลัพธ์ที่โชคดีจากการลองผิดลองถูกตลอดหลายศตวรรษ ร่วมแสดงความคิดเห็นด้านล่าง ถ้าคุณชอบการสืบสวนที่เจาะลึกและเปิดโปงความลับทางประวัติศาสตร์และวิทยาศาสตร์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกการค้นพบครั้งต่อไป